สวัสดีค่ะ หมอเมย์นะคะ หมอเมย์แพทย์ประจำนารดาคลินิกนะคะ วันนี้เรามาแนะนำการใช้ตัวเครื่องเลเซอร์ CO2 นะคะ ในการเปิดหัวสิวอุดตันค่ะ ก็จะเป็นอีก option หนึ่งในการรักษาสิวนะคะ เราก็จะใช้ตัวเครื่องมือตัวเลเซอร์ตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยในการเปิดหัวสิวทำให้สิวที่ว่าอุดตันที่เป็นสาเหตุให้เกิดสิวอักเสบ หรือว่าเกิดรอยดำแล้วก็หลุมสิวตามมา step ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการยิงเลเซอร์ตัว Long Pulse ND YAG นะคะ เครื่องนี้ก็มีหลายโหมด มีการปรับโหมดในการกำจัดขนในการกระชับรูขุมขนด้วย ตอนนี้เราก็จะมาปรับโหมดที่ว่าใช้ในการฆ่าเชื้อสิวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดฆ่าเชื้อสิวลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับรอยแผลเป็นจากสิวลดความแดงจากสิวด้วยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการมาร์กด้วยมาร์กชาเขียวหรือว่ามาร์ก green tea เพื่อลดความร้อนทำให้เกิดความชุ่มชื้นกับผิวหลังจากที่ทำทรีทเมนต์สิวอีกด้วยค่ะ